ครับในฐานะที่พี่จุนเหมือนกับเป็นคนปั้นคนทำให้น้องทางด้านของธีรศักดิ์เผยพิมายนี้แจ้งเกิดนะครับก่อนจะย้ายไปการท่าเรือตรงนี้พี่จุนมองอนาคตของน้องหรือว่าแนวทางน้องควรจะต้องเดินไปอะไรยังไงขอคำแนะนำหน่อยครับ
ครับต้นนะครับต้นธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยอายุแค่ยี่สิบขึ้นยี่สิบเอ็ดนะครับเดือนกันยาถึงครบยี่สิบเอ็ด ต้นยังมีอนาคตอีก ยาวไกลเลยครับในหนทางฟุตบอลเป็นสิบปี ผมเชื่อว่าต้นตอนนี้ต้นก็มา มาได้เร็วแล้วก็มาได้ถูกทาง ก็เพียงแต่ว่าวันนี้ต้นต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเกมใหญ่ๆ ของสโมสรการท่าเรือ นะครับของทีมชาติชุดใหญ่ แล้วต้นก็จะขึ้นไปยืนอยู่บนระดับ ศูนย์หน้าทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้นะครับเหมือนมุ้ยนะครับก็มันเหมือนกันนะมุ้ยสมัยขึ้นมาใหม่ๆก็ยี่สิบแปด สิบเก้าขึ้นมาก็ก็ลำบากนะครับก็ได้มีโอกาสได้ลงไปแล้วก็ทำได้ต้นก็เหมือนกันนะต้นต้นพอต้นมีโอกาสได้ลงไปต้นก็ทำได้ผมเชื่อว่าต้นจะพัฒนาขึ้นอีกเยอะนะครับแล้วได้ข่าวว่าทางคุณแป้งเนี่ยได้ส่งเห็นในข่าวนะผมเห็นในข่าวส่งไปที่เลสเตอร์ผมเชื่อว่าการที่ส่ง ส่งต้นไปเลสเตอร์เนี่ยจะทำให้ต้นเนี่ย เห็นภาพใหญ่ขึ้น เห็นว่านักฟุตบอลระดับอาชีพเขาทำอะไรกันนะครับแล้วเขากลับมาเขาก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นอีกอีกระดับหนึ่งผมเชื่อว่าต้นยังพัฒนาได้เยอะเลยครับตอนนี้ต้น เอ่อเพิ่งเริ่มจุดเริ่มต้นนะครับผมหวังว่าต้นจะเป็น นักฟุตบอล ศูนย์หน้าทีมชาติไทยเหมือนมุ้ยครับ